สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูวิธีการทำจมูกข้าวชีสเค้กกันค่ะ อร่อยได้ง่ายๆ ไม่ต้องง้อเตาอบกันเลยค่ะ เรามาเตรียมวัตถุดิบกันค่ะ 1. จมูกข้าวสาลีอบ 320 กรัม 2. ครีมชีส 500 กรัม 3. นมข้นหวาน 250 กรัม 4. น้ำมะนาว 5 ช้อนชา 5. เนยเค็ม 220 กรัม 6. โยเกิร์ต ครึ่งถ้วย 7. สตรอเบอรี่สำหรับตกแต่ง อันนี้ตามใจชอบได้เลยนะคะ อันดับแรก นำเนยเค็มไปละลายในไมโครเวฟ แล้วค่อยๆเทลงไปผสมกับจมูกข้าวสาลี ผสมให้เข้ากันให้จมูกข้าวสาลีสามารถปั้นเป็นก้อนได้นะคะ จากนั้นนำจมูกข้าวสาลีที่ผสมเนยแล้วไปใส่ในแม่พิมพ์ เพื่อทำเป็นฐานของขนมได้เลยค่ะ ให้หนาพอประมาณนิดนึงนะคะ อย่าลืมกดให้แน่นด้วยนะคะ ถ้าไม่แน่นเนี่ย ฐานของเราอาจจะแตกได้ค่ะ จากนั้นเรามาทำครีมชีสกันต่อเลยค่ะ ครีมชีสเราควรวางทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องให้นุ่มดีก่อนนะคะ ใช้ตะกร้อไฟฟ้าตีให้นุ่มและขึ้นฟูพอประมาณ 5-7 นาทีนะคะ แล้วใส่โยเกิร์ตลงไปตีให้เข้ากันนะคะ จากนั้นใส่นมข้นหวานและตีอีกรอบค่ะ ใส่น้ำมะนาวลงไป ถ้าใครชอบเปรี้ยวนิดๆ ก็สามารถใส่เพิ่มได้อีกเล็กน้อยนะคะ ตีให้ขึ้นฟู จากนั้นตักใส่แม่พิมพ์ได้เลยค่ะ ตักใส่ปริมาณตามใจชอบได้เลยค่ะ เกลี่ยให้เท่ากันนะคะ และนำมาตกแต่งกันอีกนิดหน่อยนะคะ นำไปแช่ตู้เย็นให้เซ็ตตัวประมาณ 30 นาที พอได้ที่แล้วก็นำออกมาจากพิมพ์ ตัดแบ่งได้เลยค่ะ และโรยด้วยจมูกข้าวสาลีอบ เพิ่มความหอมความอร่อย และตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ตามใจชอบได้เลยค่ะ หรือผลไม้อื่นๆ ที่ชอบได้เลยค่ะ เป็นไงคะ เมนูจมูกข้าวชีสเค้กของเรา หอม น่ารับประทาน ดูดีมากเลยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปทำได้นะคะ อร่อยได้ง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ แถมยังไม่ต้องใช้เตาอบอีกด้วยนะคะ
สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ได้เลยค่ะ หรือโทร 0863393825 ค่ะ สามารถดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ www.bherb นะคะ